เป็นไงบ้างโยม เรื่อยๆ ครูบาจะพูดเรื่อง รู้ ที่มันเป็นธรรมชาติรู้ กับภาษาสมมุติมันไม่ติดกัน อ่า ใช่ไหมรู้กับภาษาสมมุติ มันคนละอันกันนะรู้ที่บริสุทธิ์ล้วนๆกับภาษาสมมุติเนี่ยมันไม่ได้ติดกัน อ่า อย่างเนี้ยอย่างโยมโยมมองครูบาเนี่ย โยมเห็นไหม เห็นแต่ถ้าไม่พูดคำว่าเห็นล่ะ มันรู้ได้ไหมว่าครูบานั่งอยู่ เนี่ยคือรู้ นี่คือรู้ที่มันเป็นเป็นรู้ล้วนๆรู้ที่บริสุทธิ์ ที่มันแยกออกจากภาษา ใช่ไหมแต่ไอ้คำว่าภาษาเห็นไอ้เห็นตัวนี้มันเป็นภาษา เข้าใจไหม อ่ามันไม่ได้ติดกัน มันติดกันแต่มันคนละอันกัน เข้าใจปะล่ะ อ่าเนี่ยโยมไม่ต้องใช้คำว่าเห็น โยมก็สามารถรู้ได้ว่าครูบานั่งอยู่ เห็นไหมโดยที่มันไม่มีภาษาเลย เพราะฉะนั้นเรื่องการฟังธรรม เราจะฟังธรรมะ ใช่ไหม ฟังธรรมะอย่าไปประมวล อย่าไปทำความเข้าใจ แต่ให้เห็นว่ามันกำลังทำความเข้าใจ เพราะไอ้ความเข้าใจมันคือภาษาสมมุติ เข้าใจไหม อ่า นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราจะได้ไม่ต้องไปหลงภาษาหลงภาษาสมมุติ เราได้ฟังมันฟังแล้วเราก็แค่รู้ล้วนๆนี่แหละรู้ว่ามันกำลังคิดรู้ว่ามันมันมันกำลังประมวล เนี่ย พอเข้าใจเนาะ อาจารย์
ก็คือให้มารู้อาการภายในของตัวเองไม่ไม่ใช่ไปทำความเข้าใจในภาษาที่พูด
ใช่ ใช่ถ้าทำความเข้าใจเมื่อเป็นความคิด
อืม
แต่ถ้าเห็นเห็นความเข้าใจ
ครับ
<coughs> เห็นเห็นว่ามันกำลังทำความเข้าใจ
อืม
อันนั้นมันเห็นเลย
อืม
มันไม่ใช่ความเข้าใจแต่มันเห็นแล้วมันเข้าใจตรงนั้นเลย อ่ามัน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 ไม่ได้ผ่านกระบวนการความคิดเลย แต่มันเห็นว่ามันกำลังทำความเข้าใจ อ่า
ก็คือมันเข้าใจก็รู้ว่ามันเข้าใจมันมันสงสัยก็รู้ว่ามันสงสัย
ใช่มันสงสัยรู้สงสัยมันมีอาการอะไรเกิดขึ้นรู้ไปอย่างเดียว นี่แหละถึงได้บอกว่ารู้กับภาษาสมมุติมันไม่ได้ติดกัน อ่า พอเข้าใจเนาะ
ไอ้ที่รู้นี่มันรู้แบบ รู้อย่างตอนที่รู้โดยที่ยังไม่มีภาษาเนี่ยมันก็เป็นรู้ที่เป็น
ธรรมชาติเลย
ธรรมชาติปกติ
ธรรมชาติเลย
ที่ยังไม่มีการปรุงแต่ง
ไม่มีอะไรเลย ไม่มีการปรุงแต่งอะไรเลยผู้ยึดก็ไม่มีผู้ยึดก็เป็นภาษาอีก อ่า ใช่ไหมล่ะ
มันก็เป็นสภาวะที่พ้นการปรุงแต่ง
ใช่เป็นสภาวะของการพ้นการปรุงแต่งเป็นสภาวะของเดิม ของมันอยู่อย่างนั้น
เป็นธรรมชาติปกติของใจ
ใช่เป็นธรรมชาติปกติของมันอยู่อย่างนั้น
ที่เราแสวงหากันนะ
นั่นแหละ ก็เขาแสวงหาไอ้แสวงหามันไปกับความคิดแล้ว
อ่า
แต่ถ้าไม่หามันก็อยู่กับ
อืม
ความเป็นธรรมชาติเดิมของเขา
อืม
ใช่ไหมล่ะ อ่า
จริงๆจริงๆมันก็อยู่ตื้นๆอยู่กับเราทุกคน
มันก็อยู่กับเราทุกขนาดเลย
แต่เราไปเลยป้าย
เราเลยป้ายไงพอไปแสวงหาพอไปแสวงหาปุ๊บเราก็ตามความคิด อ่าไปกับไปกับภาษาสมมุติหมดเลย
เราไป แสวงหาสภาวะที่ไม่ปรุงไม่แต่ง
ใช่
มันก็เลยสร้างสภาวะนั้นขึ้นมา
ก็ที่วันนั้นที่เราคุยกันเรื่องอยู่กับบ้านอ่ะพาจิตกลับบ้านอ่ะ
อืม
ไอเราก็นั่งอยู่กับบ้านอยู่แล้ว
อืม
ใช่ไหมล่ะแต่จะจะไปหากรรมวิธีเพื่อจะกลับบ้าน
อืม
มันก็ออกนอกบ้านไปดิเราก็อยู่กับบ้านของเราตลอดเวลา
อืม
อ่านั่นแหละ เพราะฉะนั้นอะไรพูดโผล่ขึ้นมาเชื่อไม่ได้หมดไอ้พวกนี้มันเป็นสมมุติหมดเลย ใช่ไหมล่ะครูบาถึงได้บอกว่าแยกรู้ว่าคิด เท่านั้นแหละ
อืม
อ่ามันคิดเราแค่รู้ นั่นแหละไอ้
อืม
แล้วก็ไม่ไม่ไม่ต้องไปตามเก็บรายละเอียดทุกตัวนะ
อืม
อ่าถ้าเก็บเก็บรายละเอียดทุกตัวมันจะไปรู้ที่มีเจตนาแล้ว
อืม
ใช่
รู้ที่มีเจตนาคือ
ก็คือพวกกำหนดรู้นี่แหละ
คือมีเรามีเราเกิดขึ้นมาจัดการมีมีความยึดมั่นถือมั่นขึ้นมา
ใช่ ใช่ เอาความเอาความเป็นเราเนี่ยไปรู้ มันไม่ให้รู้ธรรมชาติเราที่เรานั่งอยู่นี่
อ่า
อ่าที่เรานั่งอยู่เนี่ยมันก็เป็นรู้ที่ปกติ ไม่มีอะไรเลย
รู้ที่มีเจตนารู้ที่มีการกระทำมันก็จะอึดอัดใช่ไหม
อึดอัด
เพราะว่าเราเรามีความต้องการอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นมาพอมันไม่ได้พอไม่ได้มันก็จะอึดอัด
มันมีสังขารมันมีสังขารหนุนหลังอยู่ตลอด
อ่า
ใช่
จะอึดอัด
ใช่
ยิ่งทุกข์
อ่า
<laughs> ยิ่งทำยิ่งทุกข์
<laughs> ก็มันรู้รอบหมดเลยแต่มันไม่รู้ตัวมันเพราะมันเอาตัวมันไปทำ
อ่า
<laughs> ใช่ป่ะล่ะ
ตัวสำคัญก็คือมันไม่รู้ว่ามันกำลังทำ
มันไม่รู้ว่ามันกำลังทำ
มันกำลังสร้างตัวตนขึ้นมามันไม่
ใช่แต่มันรู้มันรู้อาการหมดเลยนะแต่มันไม่รู้ตัวมัน
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้
<laughs> มันเป็นอย่างนั้น
<laughs> ไม่รู้ว่าคือเราจะ ทำเพื่อปล่อยวางใช่ไหมเพื่อละความยึดมั่นถือมั่น
อ่า อ่า
แต่ในกระบวนการนั้นเรากำลังสร้างความยึดมั่นถือมั่น
ใช่
โดยไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวเลยนั่นแหละ มันเป็นอย่างนั้น
อืม
พอเข้าใจเนาะ <laughs> เพราะฉะนั้นต้องไปรู้ที่ธรรมชาติ รู้ที่ธรรมชาติเหมือนเรานั่งอยู่เงี้ยมันมีการกำหนดอะไรไหมล่ะ มีไหม อ่าเนี่ย เราก็รู้ได้ ว่าเรานั่งแบบปกติโปร่งเบาอยู่ใช่ไหมล่ะ นั่นแหละเนี่ยคือความเป็นธรรมชาติ อะไรผ่านมาผ่านไปเราแค่รู้แค่นั้นพอ อ่า
ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องสร้างกรรมวิธีอะไรขึ้นมา
ไม่ต้องสร้างกรรมวิธีอะไรทั้งนั้นเลย
ไม่ต้องมีรูปแบบ
ใช่ ไม่ต้องมีรูปแบบเอารู้นี่แหละ เอารู้นี่แหละ อ่ารู้ที่เป็นธรรมชาติเดิมนี่แหละให้มาเรียนรู้ไอ้อาการพวกนี้
รู้แล้วก็ปล่อยรู้แล้วก็ปล่อย
นั่นแหละ รู้แล้วเหมือนรู้ผ่านรู้ผ่านรู้ผ่านน่ะแค่นั้นพอ นั่นแหละ เอวัง <laughs> สาธุ
สาธุ ครับ